Hello, welcome back English Language Online Class. สวัสดีค่ะ นักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนเตรียมหนังสือ Let's Go three Student Book and Workbook นะคะ ไว้ประกอบในการเรียนวันนี้ Okay, today we learn about clothing. ก็ยังอยู่ในหน่วย Unit two นะคะ Clothing นั่นเอง Today we learn about make the sentences ก็คือเรียนการสร้างประโยคนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ อยู่ในหน้าที่ สิบห้า ของนักเรียน make the sentences watch point and sing อ่านักเรียนดูและชี้ตาม ถ้านักเรียนสามารถร้องตามได้ก็ร้องตามได้เลยนะคะ และจำไว้ได้ว่า วันนี้เราจะมาเรียนประโยคอะไรบ้าง
C. Make sentences. Number one.
He's wearing a shirt. He's not wearing a skirt.
Number two.
She's wearing a skirt. She's not wearing pants.
Number three.
They're wearing pants. They're not wearing shorts.
Number four.
She's wearing a dress. She's not wearing a blouse.
Number five.
They're wearing shirts. They're not wearing hats.
Number six.
He's wearing shoes. He's not wearing socks.
Page fifteen. Drum track.
He's wearing a shirt. He's not wearing a skirt. They're wearing pants. They're not wearing shorts. He's wearing a shirt. He's not wearing a skirt. She's wearing a skirt. She's not wearing pants. They're wearing pants. They're not wearing shorts. She's wearing a dress. She's not wearing a blouse. They're wearing shirts. They're not wearing hats. He's wearing shoes. He's not wearing socks.
โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับฟังอาทีนี้เรามาเรียนรู้ทีละประโยคนะคะ ประโยคแรกเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นประโยคแล้วที่ว่าเขาใส่เสื้ออะไรสวมชุดอะไรนะคะ ก็คือใช้ he or she she's wearing a shirt ตรงนี้ก็เป็น he's ถ้าเป็นผู้ชาย she's เป็นผู้หญิง ถ้าจะถามว่าเขาสมมติถามผู้ชายก็ใช้ he's ถามผู้หญิงก็ใช้ she's ต่อด้วย wearing และต่อด้วย a หรือ an นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวพยัญชนะพิมพ์ตัวแรกใช่ไหมคะ ต่อด้วยชุดที่เขาใส่อ่านนี่ครูยกตัวอย่างให้ดู a shirt ก็คือใส่เสื้อเชิ้ตนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าคนนั้นน่ะไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตล่ะคะอ่าให้เราใช้ก็คืออันนี้เป็นประโยคบอกเล่าแต่เราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เรียนใช้ประโยคนี้ค่ะ เหมือนเดิมแค่เติม not เข้าไปไว้หลัง she's she's หรือ he's นั่นเองนะคะที่เหลือเหมือนเดิมอ่ะประโยคนี้สมมติ he's wearing a shirt เขาใส่เสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ แต่ประโยคนี้เราจะบอกว่า he's not wearing a shirt เขาไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตนั่นเองอ่ะต่างกันตรงคำว่า not นะคะ ซึ่งคำว่า not มันแปลว่าไม่อยู่แล้ว ก็คือเป็นปฏิเสธอยู่แล้วใช่ไหมคะ นิดนึง she's เหมือนเดิมเลย ถ้านักเรียนจะเขียนตัวเต็มก็ได้นะคะ เป็น she is not wearing a shirt หรือ he is not wearing a shirt นะคะ จะเขียนตัวย่อเป็น she's หรือ is ก็ได้นะคะ โอเคมาดูตัวอย่าง อันแรก อันนี้เราบอกเป็นประโยคบอกแล้วก่อนก็คือ he is wearing a shirt เขาใส่เสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ ต่อไปประโยคที่สอง อันนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตนั่นเลยจะบอกว่า he is not wearing a shirt เขาไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตนั่นเองนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง She's wearing a dress อ่าหล่อนใส่ชุดใช่ไหมคะ เป็นชุด อันนี้หล่อนไม่ได้ใส่ชุด แต่ก็ใส่เป็น blouse and skirt อันนี้เราก็บอกว่า she's not wearing a dress หล่อนไม่ได้ใส่ชุดนั่นเองนะคะ เป็นพหูพจน์ให้นักเรียนใช้ประโยคนี้เหมือนเดิมเลย They're wearing shoe อ่า they ใช้กับต่อด้วยสิ่งของนะคะ ไม่ใช่จะเป็น pants shorts shoe หรือ sock ใช่ไหมคะ นี้เราจะใช้ they หรือ they are นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมพวกเขา they're wearing shoe พวกเขาใส่รองเท้าใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้ใส่ถุงเท้า นักเรียนจะใช้ประโยคไหนคะ ก็คือใช้ประโยคอันนี้ they're not wearing socks เหมือนกันตรงนี้ sock หรือตรงนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นคำนามอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น pants กางเกงขายาว shorts กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะที่ครูเคยสอนคำศัพท์ไปก่อนหน้านี้ อ่ะโอเค เหมือนเดิมเลย There's มาจาก there are ถ้านักเรียนจะเขียนตัวเต็มเป็น they are not wearing sock ก็ได้นะคะอ่ะลองมาฝึกดูอ่ะภาพแรกพวกเขาใส่อะไรคะ อันนี้เราจะบอกว่าพวกเขาใส่ they are wearing pants ก็คือพวกเขาใส่กางเกงขายาว พวกเขาไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นให้นักเรียนใช้ประโยคไหนคะ ประโยคว่า they're not wearing shorts นั่นเองนะคะอ่ะต่างกันตรงที่ not อ่ะประโยคข้างล่างที่ไม่ได้แปลว่าไม่อะค่ะ มาเพิ่มหลัง there are หรือ there's นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็ได้ไปเออจริงๆก็คืออย่างละสองประโยค แต่ว่ามันแบ่งเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะ ก็คือถ้าจะบอกว่าเขาใส่หรือหล่อนสวมอะไรให้ใช้ he's or she's wearing a แล้วก็ต่อด้วยเสื้อผ้า แต่เราจะบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ อันนี้เราก็บอกว่า she's or he's not wearing แล้วก็ต่อด้วยเสื้อผ้าหรือพวกรองเท้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะพูดพูดถึงหลายคน ว่าพวกเขาอ่ะสมมติพวกเขาใส่กางเกง แล้วก็บอกว่า they're wearing pants พวกเขาใส่กางเกงขายาว แต่พวกเราจะบอกว่า พวกเขาไม่ได้ใส่กางเกงขายาว เราแค่บอกว่า they're not wearing pants พวกเขาไม่ได้ใส่ใส่กางเกงขายาวนั่นเองนะคะ ทั้งหมดเอาจริงๆก็คือมีทั้งหมด สี่ ประโยค แต่ว่าแบ่งเป็นอย่างละสองนะคะ โอเค เรียนประโยคไปแล้วนะคะอันนี้เรามาดูตรงนี้ฝึกฟัง ฝึกร้องนะคะ และร้องตามในหนังสือหน้าที่ สิบห้า ของนักเรียนนะคะ
D. Listen, point, and sing. Cowboy boots.
Cowboy boots from Dallas, Texas. Cowboy boots from Dallas, Texas. Cowboy boots from Dallas, Texas. Everybody's wearing cowboy boots. What's she wearing? Cowboy boots. What's he wearing? Cowboy boots. What are they wearing? Cowboy boots. Cowboy boots. From Dallas, Texas. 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 Everybody's wearing cowboy boots.
จบไปแล้วนะคะสำหรับ Cowboy Boots นั่นเองอ่ะอย่าลืม วันนี้ได้เรียนประโยคไป เอาจริงๆทั้งหมด สี่ ประโยคใช่ไหมคะ แต่ว่า look at A and write อันนี้ก็คือนักเรียนยังจำครั้งที่แล้วได้ใช่ไหมคะ หน้าที่นักเรียนเปิดไปใน workbook หน้าที่ สิบสอง ของนักเรียนนะคะ อ่า อันนี้เขาบอกให้นักเรียนแต่งประโยค เวลาแต่งประโยคนักเรียนสามารถใช้ exercise A ข้างบนนะคะ ตรงนี้ลงมาประกอบข้างล่างได้เลยนะคะ โดยการดูทีละคนอ่ะภาพแรกนะลูก ภาพแรกเป็นลิซ่า ภาพที่สองเป็นแม็ก ภาพที่สามเป็นคริส และภาพสุดท้ายเป็นสแตนนะคะว่าอ่าสมมติอันแรกใช่ไหมคะ she's wearing a skirt ก็คือจากครั้งที่แล้วคุณครูได้ทำ exercise A ไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำประโยคคำเหล่านั้นมาแต่งว่าซาร่าใส่อะไรและไม่ใส่อะไรนะคะ เหมือนข้อหนึ่งก็บอกว่า she is wearing a skirt ครั้งที่แล้วคือติ๊กตรง blouse skirt shoe and sock ก็คือนักเรียนเลือกมาได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะว่าใส่อะไรและบอกว่าซาร่าไม่ได้ใส่อะไร she is not wearing pants ซาร่าไม่ได้ใส่กางเกงขายาวนั่นเองนะคะ จากครั้งที่แล้วคือไม่ได้ติ๊กใช่ไหมคะ โอเค ข้ออื่นเหมือนกันให้นักเรียนระบุว่า she's wearing อะไร she's not wearing ไม่ได้ใส่อะไร เหมือนกัน is wearing ใส่อะไรและ he's not wearing ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ทั้งหมดนักเรียนทำเองอีกสามนะคะอ่ะสมมติเหมือนข้อที่สองแม็กใส่อะไรบ้างคะ แม็กใส่เป็น red ก็บอกว่า she's wearing a dress ใช่ไหมคะ และไม่ได้ใส่อะไรคะ และไม่ได้ใส่กระโปรงที่เป็น skirt ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถบอกว่า she's not wearing a skirt หรือ a blouse ก็ได้นะคะ ทั้งหมด สี่ ข้อ อันนี้มีการบ้านแค่ exercise เดียวนะคะ Okay, today I hope you enjoy this video and get a lot of knowledge from me. See you next time. สวัสดีค่ะ.